ทุกคนอาทิตย์ที่แล้วเราเจอนางงามจักรวาลที่นครพนมวันนี้เนี่ยช่วงนี้เนี่ยเราจะไปหลีเป๊ะแวะหาดใหญ่ทุกคนมาสำรวจซอกซอยในหาดใหญ่ในแบบนี้เลยเราเจออะไรรู้ไหมอาลิชาพิซซ่าซึ่งเป็นสาขาที่หาดใหญ่ในที่ปังมากอร่อยมากทุกคนจะบอกให้นะเราไปกินมาแล้วติดใจเราก็เลยแบบว่าจะต้องตามรอยมาอีกรอบหนึ่งเพื่อจะบอกให้ชาวโลกรู้ไงว่าอร่อยจริงกินจริงแล้วก็อยู่ตรงหาดใหญ่นะนี่คือยิ่งกว่าถนนคนเดินตอนเย็นๆคนจะเยอะมากเลยทุกคนนี่ฮะนั่นถนนเขาคอหงออกไปทะลุเพชรเกษมตรงนี้เป็นถนนเทสาพัฒนาชื่ออาจจะยังไม่คุ้นทุกคนแต่จำให้แม่นว่าเรากำลังตามหาอาลิชาพิซซ่าทุกคนเรียกผิดเรียกถูกเดี๋ยวอาลิชาถูกแล้วทุกคนชื่อเพราะมากทุกคนจ้ะเดี๋ยวตามกันมานะฮะตามรอยกันมาทุกคนดูสิท้องฟ้าสดใสมากถนนเส้นนี้เนี่ยไม่ใช่ถนนคนเดินเหมือนกับที่เชียงใหม่จังหวัดทั่วประเทศที่เขามีกันแต่ ถนนสายนี้ของกินเยอะจริงๆคนกินกันเฉพาะชุมชนเนี้ยก็ขายดิบขายดีไม่หวาดไม่ไหวไม่แคร์สื่อทุกคนหาดใหญ่ในไม่แคร์สื่อ Unseen Town ทุกคนเดี๋ยวทำไมเราต้องพูดว่า Unseen Town รู้ไหม เพราะอะไรลองทาย เพราะอะไรรู้ไหม เพราะคนลงเครื่องมาเที่ยวหาดใหญ่สงขลาเนี่ยจะนั่งผ่าน Unseen Town แห่งนี้ไปกิมหยงไปสายหนึ่งสายสองจนผ่านสิ่งที่ดีๆไปจาก Unseen Town หาดใหญ่ในไปเยอะมากร้านอาหารอร่อยอร่อยแซ่บๆนะฮะถนนคนเดินที่เขาไม่ใช้ชื่อถนนคนเดินเพราะเขาไม่แคร์สื่อค่ะขายเฉพาะหมู่บ้านนี้ก็แบบเฉพาะสองฝากฝั่งเพชรเกษมวัดหาดใหญ่ในฝั่งนู้นนะฮะฝั่งฝาเนี่ยเลี้ยวขวาไปทุกคนเลี้ยวซ้ายตรงนี้ตรงนี้เลยที่เรากำลังเดินอยู่เนี่ยกำลังตามหาร้านพิซซ่าที่อร่อยเหาะอร่อยเด็ดที่สุดดังที่สุดมีสองสาขานะอ่ะก็บอกว่าที่สายสองก็มีทุกคนแต่ที่หาดใหญ่ในนี้โอ้โหใครจะไปรู้ว่าเหมือนกับมาซ่อนเอาไว้บอกใครไม่ได้เหมือนกับใครมีบุญญาธิการวาสนาถึงจะได้เจอได้กินได้แซ่บนี่ฮะออกทางนี้ได้ฮะเพชรเกษมไปสนามบินไปสงขลาเลี้ยวซ้ายไปอหลีเป๊ะเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะไปหลีเป๊ะทุกคนนะฮะเรามาปักหลักแถวนี้ฮะทุกคนที่นี่โรงแรมไม่มีนะ โรงแรมใหญ่ๆไม่มีฉะนั้นคนที่จะมาแถวนี้ได้นี่โอ้โห จะต้องโชคดีขนาดถึงจะได้มารู้ว่าอาลิชาพิซซ่าอยู่ตรงนี้ร้านรวงข้าวเหนียวไก่ทอดร้านไหนอร่อยจริงไม่จริงอะไรประมาณเนี้ยทุกคนสงขลาคำขวัญประจำจังหวัดคืออะไรก่อน อ่ะทุกคนนึกในใจเดี๋ยวเรามาเฉลยกันสัตว์ประจำจังหวัดสงขลาคืออะไรต้นไม้ประจำจังหวัดสงขลาคือสะเดาเทียมทุกคนเดี๋ยวเรามาเฉลยกันนะฮะนี่ฮะเห็นไหมจะเป็นซอกซอยบ้านเต็มไปหมดเลยทุกคนไม่ต้องค่ะตรงนี้จะไม่ใช่ถนนคนเดินนะฮะแต่เป็นถนนที่มนุษย์มนาที่จะต้องแบบโชควาสนามีถึงจะได้มารู้ว่าร้านอร่อยอร่อยเต็มไปหมดเลยแต่ตอนเย็นๆนะ ตอนเย็นๆเท่านั้นเขาจะขายกันเอิกกระเริกมากๆข้าวกงข้าวแกงยำเยิมขนมรวงผึ้งใส่น้ำตาลโตนดขนมโคขนมพิมพ์แต่ที่แน่ๆคือถ้าเป็นแนวอินเตอร์นะทุกคน นะฮะพิซซ่ามีหลายหน้ามากเดี๋ยวมาตามมาดูกันนะทุกคนเพราะว่าเราไปกินมาแล้วไม่ใช่แบบว่าเราจะมาหมูมาอวดมาอวยไม่ใช่นะจ๊ะจะบอกให้ไม่ดีจริงเราจะไม่ไปเหยียบไม่ไปเยือนนะฮะอย่างพรุ่งนี้จะไปหลีเป๊ะเนี่ยก็ได้รีสอร์ทติดต่อล่วงหน้าจองล่วงหน้ากันเป็นปีนะฮะรีสอร์ทน่ารักมากสวยมากแล้วก็ยูทูบเบอร์ระดับโลกก็ไปมาแล้วฮะเราต้องไปหาทุกคนแต่เราไปคนเดียวไงเราได้มีเวลาถ่ายมากขึ้นไงแล้วก็ลงหลายคลิปไงทุกคนไม่ได้ลงแค่คลิปเดียวแค่ชั่วโมงเดียวจบแต่เราลงหลายคลิปคลิปละสิบนาทีแปดนาทีลงได้ตลอดนะฮะแล้วก็เอามาลงใหม่ได้เพื่อจะแบบว่าบอกต่อสิ่งดีๆให้โลกรู้ว่า โปรดมาเที่ยวเมืองไทยของฉัน ไม่ต้องไปตกใจหาทุกคน ใครก็ไม่รู้ <laughs> ทุกคน อ๋ออะไรที่ไม่คาดคิดก็จะคาดคิดนะฮะทุกคนนี่ตรงนี้คือถนนเทศาพัฒนาอันนี้ซอยหกเลยนะเราเดินมาจากซอยอะไรเมื่อกี้ทุกคนนี่ฮะเดินทะลุกันหมดทุกคน นี่นะฮะฝนกำลังจะลงเม็ดหน่อยๆแล้วฮะทุกคน ทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะครับถนนตรงนี้เนี่ย จะขนานกับเพชรเกษมนะทุกคนจำให้แม่นนะมาหาดใหญ่ต้องมาหาดใหญ่ในนะฮะไม่นั้นมาไม่ถึงทุกคนจ๋า นะฮะหาดใหญ่ในฮะถ้าหาดใหญ่นอกที่จะเป็นกิมหยงซึ่งทุกคนจะต้องมุ่งหน้าไปอยู่แล้วแต่ว่าตรงนี้จะเป็นทำเลทองมากๆนะฮะทุกคนตอนเย็นก็จะมีตลาดแบบแนวยิ่งกว่า Walking Street ฮะทุกคน อยากให้ทุกคนได้มาสัมผัสนะฮะ จะได้รู้ว่าหาดใหญ่ในมันมีอะไรมากไปกว่าคำว่าตลาดกิมหยงแล้วก็สายหนึ่งสายสองสายสามนี่คือ Alina Pizza นี่สาขาสองนะทุกคน นะฮะสาขาหนึ่งจะอยู่ที่ถนนนิพัฒน์อุทิศสองอย่างที่บอกนะฮะทุกคน ไปได้ทั้งสองที่เขายินดีต้อนรับอยู่แล้วนะฮะทุกคนนี่ฮะพนักงานพนักงานจะมองเราด้วยสายตาที่แบบว่าชื่นชมหรือเปล่าฮะ <laughs> ทุกคนนี่ฮะ ทุกคนนี่เราอยู่ที่โต๊ะหอมมากเลยนะฮะอันนี้ซีฟู้ดแน่เลยใช่ไหม วันนั้นที่เรากินและอันนี้ อันนี้เป็นฮาวายเอียน
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมฮะ อันนี้ยูสุซึ่งเป็นของที่อารีนาเลยนะฮะเป็นเป็นแบรนด์ของอารีนาเลยอันนี้หนูขายที่ไหนบ้างฮะที่ปกติแล้ว
ก็คือส่งแค่ร้านอารีนาสองยังไม่เปิด
อ่าแต่ดู
แต่ลูกค้าจะมาเปิดรับออเดอร์หรือว่าสั่งเป็น
อืมติดใจทุกคนนี่ค่ะยูสุนะฮะส้มยูสุฮะ
อร่อยนะ เดี๋ยวลองเดี๋ยวพี่ลองชิมก่อน
เดี๋ยวลองทานดูนะฮะ เลิศมากที่นี่เนี่ยเปิดทุกวัน
ใช่ค่ะเปิดทุกวันไม่มีวันหยุดถ้าจะหยุดก็คือแจ้ง
ใช่ปะ เปิดตั้งแต่กี่โมงบ้างกี่โมงถึงกี่โมงจ๊ะ
สิบทุ่มเออเออสิบสิบโมงเช้าถึงสี่ทุ่ม
สี่โมงสิบโมงเช้าใช่ไหม ถึงสี่ทุ่มเลยทุกคนทุกวันไม่มีวันหยุดนะฮะตรงนี้หาดใหญ่ในฮะเพราะว่าเป็นเมืองที่เรียกว่า unseen ก็ว่าได้เพราะคนส่วนใหญ่เวลามาอย่างที่บอกเนาะไปสนามบินลงสนามบินทุกคนจะเข้าเมืองแล้วก็หลายๆคนพลาดร้านดีๆเด็ดๆแบบอารีนาไปเราก็เลยต้องอยากบอกต่อและอร่อยมากทุกคน นี่ฮะดูสิทุกคน นั่นใช่ไหมต่อไปนี้เวลาใครลงเครื่อง หรือจะกลับเครื่องก็ต้องผ่านร้านนี้แน่นอนทุกคนดูสิ เดี๋ยวเราขอกินก่อนได้ปะเอาแต่คุย อืม อืม อร่อยมาก แบรนด์ของเขาเองเลยทุกคนจากอารีนาเนี่ย อืมทุกคนเมนูเขาเยอะมาก นี่ฮะ กาแฟน้ำส้มอเมริกาโน่ส้มก็มี butterfly pea ทุกคนเป็นแบบอัญชันทุกคนเห็นไหม สวยงามนะครับมะพร้าวมัทฉะเอสเปรสโซ่หน้าตาดีทุกคน นี่ฮะ เมนูนี้เป็นแบบชากาแฟรวมไปถึงพวกโซดาต่างๆนะฮะมะมะพร้าวนมสดอะไรประมาณนี้มีครบครันมากๆบิงซูก็มีนะทุกคน สายไหมชาไทยก็มาทุกคนดูสิ โอ้ยเมนูแบบสวยงามน่ากินมาก นี่ฮะวาฟเฟิลนะฮะวาฟเฟิลสตรอเบอรี่ทุกคนดูสิ แบบแนว toast จะเป็น toast banana toast นะครับชิบูย่า toast ก็มาทุกคน honey toast มีผลไม้ด้วยนะครับ ชาไหม สายไหมชาเขียว อ่ะทุกคนเรามาลองกันนะแต่นี้เรากินเคยกินแล้วไงฮะ เคยกินแล้ว แต่ว่าวันนี้เรามาเน้น ถ่ายไปกินไปอวดชาวโลกนะฮะบอกต่อสิ่งดีๆนะฮะว่าพิซซ่าที่อร่อย นะฮะ คนที่มากินที่นี่นี่เขาบอกว่า เขาเอาเขาชอบที่นี่มากนะฮะทุกคน เขาชอบที่นี่มาก นะฮะ เมื่อกี้ถามไปที่คลิปช่องนี้ใช่ไหมว่าบุคคลสำคัญดังๆอ่ะ ที่เป็นชาวสงขลามีใครบ้างนอกจากอ๊อฟชนะพล นอกจากวิทิตแลตที่เป็นดาราหนังไทยสมัยก่อนแล้วมีใครบ้าง พระราชินีถูกไหมเป็นคนหาดใหญ่นี่แหละนะครับหลวงปู่ทวดก็เป็นคนหาดใหญ่ป๋าเปรมก็เป็นสงขลาหาดใหญ่หลายคนนะฮะที่เป็นคนดังที่สงขลาตกลงต้นไม้ประจำจังหวัดของสงขลารู้แล้วใช่ไหม สะเดาเทียมถ้าเป็นสัตว์ประจำจังหวัดก็คือปลาขี้ตังไหม ปลาปลาเสือดาวอะฮะที่เขามาแกงส้มที่มีเยอะที่ทะเลสาบสงขลาที่ตอนนี้เขาพยายามอนุรักษ์เอาไว้ เพื่อจะได้ไม่ให้สูญพันธุ์ก็บอกตอนนี้ปริมาณจำนวนลดน้อยลงมากเพราะว่าคนเอามาแกงกันฮะแกงเหลืองอร่อยมาก นะฮะ อืมจริงๆน่าจะมีพิซซ่า หน้าปลาประจำจังหวัดสงขลานะปลาขี้ตังปลาเสือดาวก็ได้เรียกเขาเรียกปลาเสือดาวปลาตะกรับเรียกปลาตะกรับ อืมอร่อยมากทุกคน อืมเดี๋ยวโพสต์คลิปนี้ก่อนเนาะ เพราะว่าช่องนี้เนี่ยต้องใช้ Wi-Fi แต่ถ้าช่องเนี้ย ใช้ Wi-Fi ในตัว แต่ช่องที่เรากำลังถ่ายอยู่เนี่ยต้องใช้ Wi-Fi ของโรงแรมของร้านต่างๆ ไม่นั้นจะโพสต์ไม่ได้งั้นเดี๋ยวเราลงคลิปนี้ไปก่อนเนาะอย่ามัวแต่พูดนะฮะ ลงให้ชาวโลกอวดไปก่อน ว่าเราอยู่ที่หาดใหญ่ในค่ะทุกคน ร้าน Alina Pizza and Halal Food ค่ะทุกคนอร่อยมาก